เจอตัวแล้วแล้วไง
ฮัลโหลฮัลโหลตกกำลังตกด้วย ตอนนี้ผมเจอสามนายเสียชีวิต มีทั้งแอสซาลริคอร์แล้วก็ลัชเชอร์ โอเค ขอบคุณที่แจ้งมา ถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็โทรมาอีกด้วยนะ
เอาไงต่อทีนี้
โอเค พาเข้าโรงพยาบาลเถอะ
5 วันผ่านไป
ขอบคุณที่หมอมาช่วยผมด้วยแหละ
ไม่เป็นไรเพื่อนช่วยมาทัดเย่ และในขณะเดียวกัน
บ้านของมิสเตอร์เบสสินะ ใช่ครับ แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่ ผมได้จัดการไอ้กองโจรสี่คนนั้นแล้ว ทำได้ดีมากไม่เลวเลยดิไหนนะ แขนขาดสองข้างงั้นหรือไม่เป็นไรเดี๋ยวข้าจะรักษาเจ้าให้กลับเป็นร่างใหม่ แล้วก็มีความสามารถมากกว่าเดิม กดดับเลยบอนนิโอ ตามฉันมา
ชูชูก็มาแก้แค้นจงเปิดเผยตัวตนออกมาเจ้าเบส และออกมาพูดดีๆไม่งั้นเจ้าตายแน่ แกฆ่าเพื่อนฉันไปทั้งหมด4 คน แล้วทำไมแกถึงขัดขวางภารกิจของเขาด้วยไม่มีเหตุผล
เพราะเขาเป็นเพื่อนผม
หมายความว่าอย่างไร
ก็ไอเสื้อเขียวแล้วก็หูเขียวนั่นน่ะ แล้วเพื่อนพวกเองก็มาไล่จับตัวเขา
งั้นเหรอ แล้วญาติเองนี่คือใคร และทำไมต้องประกาศจับ
ฟาล็อกเขาเป็นคนหลอกล่อเพื่อให้เพื่อนแกมาติดกับดักไงล่ะ
แต่ในป้ายประกาศจับไอ้คนนี้ไม่ใช่เหรอ
ก็ใช่ไงแกโดนหลอกซะแล้ว <laughs> ที่ฉันทำเพราะเป็นการทดสอบ และเพื่อจะพิสูจน์ทหารรับจ้างเพื่อความเท่า
เท่าเทียมอะไรของแกวะทุกบ้านดูเมืองสักก่อนที่นี่มันถล่มทลายกับหลายคนตายไปและสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนี่มันใช่เรื่องเล่นไหมฮะ
แต่ว่า
ตอนนี้ฉันไม่เห็นด้วยเหตุผลของแกใดๆก็ตามก่อนอื่นดูซิว่าพลังของแกคืออะไร
อยากลองเหรอ
ทีนี้แกต้องเจอฉัน
ก็มาดิ
มาลองสักบัตรไหมล่ะ
ก็มาดิ
มันจะตัวตายไปแล้วล่ะสัตว์
โอ้ย
ฉันได้ยินเสียงระเบิดตูมตามแถวนั้นนะเพื่อน
เออเกิดกันนะเพื่อนไปดูหน่อย
ไปเลยสิรออะไรอยู่ล่ะ
ดาบหักแล้วสินะ ฉันใช้ปืนกระบอกที่สองแล้วนะโย่
โย่โย่ หลบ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 ทันไงล่ะเป็นไง เป็นไง
ทำไมมันตายยากจังวะ
ก็คนมันถึกเกินไงล่ะตึงเกินด้วยซ้ำฮ่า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 
เฮ้ย แล้วถ้ากูปาระเบิดเป็นลูกบอมกันล่ะ
สวยละ
เสียงคนดังเลย
ไม่เพื่อนกูแสบตาหนักกว่า
ตายแล้วสินะเฮ้เอาเฮ้ยหาย เมื่อกี้มันอยู่ข้างหน้าใช่ไหมจะไม่ผิดกูปาระเบิดแม่นแล้วนะแปะลูกพร้อมกัน
มันอยู่หลังแกไงล่ะ ร้ายยิง เฮ้ยสวยแล้วยิงตั้งตัวเลยกระสุนจะถึงฉันแล้วกระสุนจะถึงฉันแล้วเอาไงดี
นักเรียนนักเรียนจำที่อาจารย์สอนได้ไหมใช้กระบี่กระบองสิ ทนายใช้กระบี่กระบองที่อาจารย์สอนมา นายจะพากระสุนได้เป็นสองท่อน
เฮ้ย เกือบลืมเรื่องนี้ไปแล้วกระบี่กระบองกระบวนท่าที่หนึ่ง โย ชิงชิง ว้า ฉันจะไม่ยอมให้แก ฆ่าฉันให้ได้ Bruh.
ฉันชนะแกอีกแล้ว
ฉันคล่องตัวได้ทันก่อน แต่แกแค่ประมาทเองสินะ น่าสมเพชจริงๆเลย
ฉันยังไม่ตาย
แต่แกประมาทเกินกว่าฉันเอง ว่าไงนะ
โอ้ไม่คนเยอะแล้ว
เราจะตายแล้วนะ
ไม่รู้อะเราลืมอยู่
แกคิดจะไปไหน
ออกบอกมึงมานี่
ไม่ มาขโมยหมวกไป
มึงคิดจะสร้างความเดือดร้อนในเมืองของกูตอนนี้กูก็จะแก้แค้นโดยสับหน้ามึง ต้มต้มปดเรียบ
ยา เอกลอกช่วยผมหน่อย
พี่ ฮัลโหล พี่อยู่ไหนอะ ตามหาอยู่เนี่ย เสียงมันตะโกนทางไหนนะ เดี๋ยว สายเกินแก้มั้งเขาน่าจะถูกฆ่าไปแล้ว เดี๋ยวนะ ใครเรียกอะ เสียงอะไรอะ
ภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว <laughs> ราตรีสวัสดิ์นะเบสจ้า สายไปแล้วนะ นาย ใครวะ
ไม่นะ พี่ใหญ่ของเราอะเราไปช่วยเขาไม่ได้อะไม่อยากเห็นภาพนี้เลย
รายต่อไปก็จะเป็นคุณนะครับ ไอ้คุณกระลอกหัวคังคก
ยิบอายแล้วตู้